สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ มาต่อกันกับ Doraemon นะฮะ กับ part ที่แล้วนะที่เราบอกว่าเราจะมาเล่นต่อจากตรงนี้นะครับผม ผมก็เลยยังไม่เล่นต่อเลยนะฮะ เออเฮ้ยตรงนี้มันเป็นดาวเนี่ย โอเค อันนี้เป็น part ที่3นะครับผม <laughs> เฮ้ยนกฮูก ไม่ เฮ้ยเอ้ย อะไรอ่ะ อ้าวชิบหายแล้ว อ๋อมันคือไอ้นี่นะครับมันคือ หนามนะฮะหนามบินได้นะ <laughs> โทษ เอ้ยไก่ ดาวอ่ะเอาไป ปลาดาวอะไรมาอยู่บนจักรวาล มันเป็นมนุษย์ต่างดาวไก่ไม่ยังบินบนจักรวาลได้เลยคิดดู <laughs> เอ้ยนกฮูก นี่อ้าวกำ นาฬิกาของฉันที่พ่อซื้อมาให้ <laughs> ทุย โทษ เอ้ย เฮ้ยนกฮูก โยนครับ ตรงนี้ฮะต้องระวังนะครับผม ลงไปข้างล่างดีกว่า ทางสะดวกของเรานะครับ โอ้ย ยังมีปูมาอีก เราต้อง ใจเย็นหน่อยนะครับใจร้อนไม่ดีนะฮะดูชีวิตด้วยนะครับจะหมดแล้วเนี่ย แต่แค่10 กว่าเอ้ยไม่อะชอบลืมตลอดเลย <laughs> อ้าวยิงไม่โดนอีก ถ้ามี sniper นี่ผมสอยไปแล้วนะ ผมใส่จะบ้ากีกาไปแล้วนะฮะ <laughs> เฮ้ย นะ โยนไปเลยไปไหนก็ไปตัวเนี้ย เอ้ยนกฮูก เกือบไปแล้วนะเนี่ย แต่ตรงนี้ต้องระวังด้วยนะครับ มันจะมีปูนะฮะ นี่ อยากขึ้นไปข้างบนน่ะ ตัวนี้มีอะไร เอายิงไม่ได้กำ โอ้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 ย เอ้ยมีอีกนี่ว่ะ โอ้โห โอ้โห โอ้โหเฮ้โอ้โห โอ้โห เดี๋ยวโชว์ โยนเลยครับ โอ้โหตรงนี้ เล่นซ้ายให้ผมกระโดดลำบากซะด้วยแต่ไม่เป็นไรฮะไอ้บล็อกนี้มันเกาะได้นะผมโอ้โห เกือบไปแล้ว โอ้โหโอ้โห โอ้โหมาเริ่มใหม่ ไม่ไหวนะฮะเมื่อกี้ก็กว่าจะไปได้นะครับ แต่พอจะรู้ทางแล้วนะครับ ข้างบนมันต้องมีอะไรที่แบบว่า ของดีแน่ๆเลยไม่งั้นมันคงไม่มีหนามอะไรเยอะแยะขนาดนี้นะครับผม อ่ะตรงนี้ต้องระวังด้วยนะครับเนี่ยมันจะมี ลูกศรมานะฮะ เอ้ยมีหนามมานะหนามลอยได้นะฮะ ฟุบ เฉี่ยวหัว เอาตัวนี้ไปได้ปะ ไม่เอาดีกว่า เนี่ยตรงนี้ต้องระวังไว้นิดนึงนะฮะ อ่ะ โอ้โห โอ้โหเฮ้ อ๋อมันมีไอ้นี่นี่หว่าโบนัสนะฮะ ไม่เอาก็ได้วะโชว์ ผมไปต่อเรื่อยๆดีกว่าผ่านด่านไปเลยดีกว่า ไม่เอาแล้วแค่75เก็บใหม่ก็ได้โอ้ยไก่ ตึงดึงดึงดึงตึงตึง ตรงนี้ฮะระวังเหมือนเดิมนะครับ นี่เหรอไม่แดกนะฮะ ไม่แดกนะฮะ ตรงนี้ก็อย่าหวังว่าจะได้แดกนะฮะ เฮ้ย ข้างบน ไม่ได้การซะแล้วอุ้ยเกาะ ในสุดก็โมเดโมโดเลยนะฮะ <laughs> โอเค โดเรมอนโอ้ชิซุกะเอามาทำไมโอปีศาจมาอ่ะ โอ้5ชีวิตนะฮะ วัดตับเลยนะฮะ part นี้กะว่าจะ cast ให้จบหรือเปล่าไม่รู้นะฮะถ้า over ทีก็จบนะฮะ ไม่ด่านจบนะชีวิตผมมาจบ <laughs> เออ เออเออเออเฮ้ยเฮ้ยไก่ไก่ไก่ เอ้ยของของฉัน โหล่วงเลย ไอ้แสบ โอ้ย โหข้างบนมีหนามด้วยว่ะโอ้โห ยาก เอ้ย ไม่เป็นไรครับ Winbie สเปล่านะ เฮ้ย เอาใหม่ไหม โอ้โหลัดมาถึงนี่เลยเนี่ยเอาไม่ใช่นี่ว่ะ นี่มันที่เดิมนี่ว่ะ ที่เดิมของโปเตโต้นะทุย เป็นธรรมดาที่เธอโดดเดี่ยว ทำอะไรมัน เดินอยู่คนเดียว เหน็ดเหนื่อยกับปัญหาไม่มีใครมาเข้าใจ โอ้ย เอาใหม่เอาใหม่12ชีวิตนะฮะต้องใช้คุ้มนะครับผม คุ้มกับที่เล่นมาทั้งหมด4ด่านฮะ4ด่านนี้ด่านที่5นี่หว่า ก็ไม่อีกไม่กี่ด่านเราก็จะจบแล้วนะฮะ เราก็ทำให้มันจบไปซะนะครับก็ได้ไม่ต้องมา มารอลุ้นนู่นลุ้นนี่นะฮะ นะครับอ่ะบินมา อ้าว ว้าว ล่วงไป โอ้ย หลายคนบอกว่าผมเล่นอะไรวะ ครับก็บอกเล่นโดเรมอนเนี่ย นะครับรู้จักว่าโดเรมอนเนี่ยต้องพูดแบบว่า <laughs> ต้องพูดแบบว่ามีเนอร์ออกมานิดนึงนะฮะ จุ๊บ วัด ในสุดเราก็วัดเลยนะเข้าวัดเลย ไม่ได้ไม่ได้ โทษครับพอดีคันคอนิดนึง จะบ้าเพราะเกมนี้แล้วเนี่ย เอาใหม่ ฟุ๊บ นี่ ต้อง 6ชีวิตแล้วนะเว้ย ถ้ามีคอปเตอร์ไม้ไผ่ผมจะไม่ง้อไอ้เฮียนี่เลย <laughs> โทษ มันชอบกระโดดไม่ติดนะฮะผมจะตั้งสติละ5ชีวิตนี้นะฮะ ถ้าไม่ได้ผมก็จะไปเก็บชีวิตตรงนู้นแล้วนะย้อนกลับไปนะฮะ ย้อนกลับไปเก็บดาวนะฮะ เนี่ยมันติดไอ้ตรงนี้นะฮะ ไม่บินวะ โทษ บินได้ละ เอ้ยไม่ได้อะ โอ้ยรอดมาแล้ว รอเครื่องไอ้นี่ขึ้นมาก่อนนะครับ จะมาปะวะ กำละ โอ้ย อย่าบอกไปเริ่มงั้นเนี่ย โอ้โหไอ้สัสกว่ากูจะผ่านมาได้ <laughs> เอาอีกแล้วนะมึง โอ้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 เกือบ เอาใหม่ใหม่ เอ้ย เหลือ2ชีวิตสุดท้ายแล้วนะครับ เราต้องไปเก็บโดรายากิข้างล่างให้ได้นะครับผม ไอ้เมื่อกี้อ่ะไม่น่ากระโดดลงไปเลยแม่ง เอ้ย ไม่ไหวแล้วเว้ย <laughs> ไม่ชอบพลาดอ่ะความจริงมันก็ไม่ยากนะแต่ผมชอบแบบว่าเกาะไม่ติดนะฮะเกาะตรงนี้เนี่ย เหลือชีวิตสุดท้ายแล้วเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้นะฮะ คือมันจะติดนู่นติดนี่ด้วยนะฮะ โอ้โอ้โอ้ นี่ แค้นนัก เอามาเลย ชีวิตยิ่งยังไม่มีอยู่เนี่ยดูด้วยนี่ เอ้ยไม่ได้ไม่ได้ เอาใหม่เอาใหม่ <laughs> ขึ้นมาครับอย่าบอกมีไก่ขึ้นมาร้องหัว ตายไปซะ โมโหอยู่ นะครับ โอ้ยโหมีหลุดด้วยนะฮะ ไอ้แสบ นั่นไง กำละกูจะไปไงวะเนี่ย เดี๋ยวนะ อันนี้มันต้องรู้จักคำนวณด้วยนะฮะ เดี๋ยวเฮ้ย เอาใหม่เอาใหม่ แล้ว จัดอันบนก่อนนะฮะ โอ้ยยาก โอ้ยชีวิตสุดท้ายละหมดแล้วฮะถ้าหมดนี้เลิกนะฮะคือมันเอา save เดิมมาเล่นไม่ได้นะฮะ แม่งต้องเริ่มเล่นตั้งแต่ด่านแรกฮะ แต่ไงก็อย่า ก็ต้องสักวันมันหนึ่งมันก็ต้องผ่านนะครับแต่มันยากนะฮะนี่ไง <laughs> 8 7 6กดอะไรวะ เนทกดอะไรวะไอสัตว์ โอ้ยยังมีต่อให้ด้วยโอ้ยงั้นก็เล่นต่อเลยนะฮะไม่รู้ว่าแม่งมีงี้ด้วยผมกดมั่วๆนะฮะ มันต้องอย่างงี้สิเกมถึงจะน่าเล่นนิดนึงนะฮะถ้าเกิดว่าแม่งไปเริ่มตั้งแต่ด่านแรกนี่แม่งก็ไม่ไหวนะครับ <laughs> เอาใหม่เอาใหม่ โดรายกิ โอ้ไกลไกลไกล อันนี้มีประโยชน์มากนะครับ ทุกอย่างจะหยุดเคลื่อนที่นะฮะ ดีละ มันหยุดเคลื่อนที่ไม่ใช่ว่ามันจะไม่มีชีวิตนะมันมีชีวิตอยู่ถ้าเกิดว่าเราโดนมันอย่างเงี้ย เราอาจจะตายห่านได้เลยนะฮะ แต่ หายเอ้ยแค่หนึ่งเอง หยุดเยอะๆไม่ได้ไงวะ <laughs> เสียเวลาไปเอามากนะครับ เฮ้ยข้างบน เราต้องไม่พลาดนะครับ อาเรโมโต เมโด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  โอ้โดเรมอนนะโดเรมอนนะโอ้โห9ชีวิตนะฮะ เจ๋งเจ๋งแดกโยเกิร์ตต่อนะฮะ เอา6อีก รอนะฮะ ระหว่างรอไอ้นี่ก่อน แอบดูรูปเพื่อนนะฮะ นี่ฮะไอ้ตรงนี้อีกแล้วนะฮะ เมื่อกี้ฮะเราพลาดไอ้ตัวนี้ไปฮะมันอาจจะมีอะไรมาให้เราก็เป็นได้นะฮะ หยิบก่อนหยิบก่อน เอ้ยเอ้ย ไม่ไก่กูอ้าวชิบหายแล้ว <laughs> อ่ะขึ้นมา โอ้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 ย กระชับกระเฉากระชุ่มกระชวยเฮีย ตายไปซะมึง ตรงนี้ฮะมีโดรายากินะฮะชีวิตเราสำคัญมากนะ สัตว์ลืมตรงนี้ได้ไงวะ <laughs> โทษ เอาเป็นว่าผ่านนี้ผ่านด่านเดียวพอ ไม่ไหวจริงๆนะฮะ ไม่ไหวแล้วเหรอ ไอตัวนี้นะฮะเมื่อกี้มันไม่ยอมให้ผมนะฮะแล้วเอามันขึ้นไปข้างบนก่อนนะฮะแล้วก็ ยิงก่อนนะฮะแล้วก็ ปุ๊บอ้าวกำ นี่แหละชอบเบยฮะ โอ้นี่ไม่ต้องกลัวอะไรแล้วฮะตรงนี้ เนี่ยหนามบินหมดเลยฮะเจอผมทีเดียวนี่บินหมดเลย หนาปูยังต้องก้มหัวให้กับเขาคนนี้ผู้ยิ่งใหญ่เลยนะ ปุ๊บเป็นไงฮะโอ้โห โอ้ย เนี่ยครับ คราวนี้ไม่ต้องกลัวอะไรมากแล้วนะฮะไม่ต้องกลัวอะไรเลยนะฮะ ไอสัตว์ มาไงวะ <laughs> เอาใหม่เอาใหม่ เราก็มีเฟซทางมาอีกแล้วนะฮะ ทางมาเวลา 20:40 น.นะซึ่งผมกำลัง แคสอยู่นะฮะ เอาแหว โอเคเอาใหม่นะครับ อย่าไปกลัวนะฮะ ไม่ผ่านไม่เลิกนะฮะ หรือเปล่าวะ ยิ่ง อ้าวตายได้ไงวะ เฮ้ย <coughs> หนานี่มันอะไรกันเนี่ย ขอยืมคำคนอื่นมาใช้นิดนึงนะครับซึ่งผมไม่รู้มันคืออะไรนะ เป็นหนา นี่ อะไรอ่ะ ขำชิป เพื่อนส่งคลิปอะไรมาก็ไม่รู้นะขำชิปเลยนะฮะขำใช้ชิปเลยนะทุย น้ำลายเต็มไมค์อ่ะอยากได้ไมค์ใหม่มากเลยฮะเอามาร้องเพลงนะผม เพลงนั้นที่ฉันเคยร้องให้เธอ เหมือนเธอไม่ซึ้งใจอีกแล้วไม่เหลืออีก เกาหัวเป็นล้านรอบเนี่ยผมจะร่วงหมดหัวแล้วเนี่ยหัวจะเถิกนะฮะ <laughs> ตอนเล่นครับผมไม่หัวเถิกไงแต่ถ้าผมร่วงเยอะๆเนี่ย หัวอาจจะล้านไปได้เลยก็เป็นได้นะฮะเพราะผมเป็นคนที่แบบว่าสระผมวันเว้นวันนะไม่ร่วงกูไม่รู้จะพูดไงเลย โอ๊ย ผมเลยเปลี่ยนเป็นกลายเป็นแบบว่าสระแม่งทุกวันนะฮะ <laughs> ถุยพูดเล่นนะฮะ อ่ะใจเย็นละ ใจเย็นจะเริ่มจะไม่ช้าไม่ด่าไม่ เนี่ยตรงนี้ฮะต้องคอยระวังนะฮะ ต้องคอยระวังมันดูไม่ห่าง นี่คือดวงวิญญาณ ที่ต้องการหัวใจโดเรมอน มอน <laughs> แม่งไม่รู้จะบ่นนี้อะไรนะ ไม่ไหวแล้วนะโอ้ยโอ้ สัตว์พอขึ้นไปได้แม่งก็โล่งมาอย่างเงี้ยนะฮะ อยากมีคนรักคนมีรักมันเป็นแบบไหน เออ โอ้ ไม่ได้อะโอ้โอ้ไอ้เกาะ สัตว์แดกโยเกิร์ตต่ออะไร แม่งติดไอ้ตรงนี้ตลอดเลยนะฮะพอไปถึงนู้นแม่งก็ย้อนกลับมาตรงนี้นะฮะ เมื่อไหร่จะผ่านไปได้ทีวะเหลือ4ชีวิตแล้วเนี่ยเอ้ย เหนื่อยใจจริง เป็นเคะนี่มันลำบากจริงเลยนะ ผมไม่รู้อะไรคือเคไว้สัตว์ เนี่ยไอ้ตรงเนี้ยชอบลืมตลอดเลยวะ ตั้งแต่ค่ายแม่งตายไปเลยทีตรงนี้ไม่มีให้แล้วนะฮะโดยโดรายากินะฮะ ลุงครับขอโดรายากิ3ชิ้นครับ ก็ลุงจะให้4ชิ้นนะ ตรงนี้ฮะ โอ้ย แล้วแม่งก็มาเริ่มตรงนั้นต่อนะฮะ สัตว์ <laughs> กูไม่ไหวแล้วนะเว้ย อุตส่าห์หาไอ้นี่มาได้แล้วนะฮะ แขนแล้วนะเว้ย เสร็จรอบหน้ามึงเจอกู ไอ้เหี้ย <laughs> โทษ <laughs> เนี่ยต้องเตรียมไว้นะฮะ ไม่โดนไม่ใช่วินบี้ ตรงนี้อีก ดีนะ ฟิว ครับตรงนี้อันตรายนิดนึงนะฮะต้องฆ่าไอ้เหี้ยนี่ให้ตาย เนี่ยแล้วก็ ไม่ เอาใหม่ นี่ ได้แล้วนะเก็บก่อน ชีวิตจะหมด พ่อง เอาใหม่ นี่โอ้โหมันต้องมีสเต็ปนะฮะ เนี่ยไอ้เหี้ยนี่ยิงยากนะครับ โอ้ย สัตว์ไม่มีชีวิตแล้วเนี่ย มึงสงสารกูกดอะไรวะ อ๋อกดชิปนะฮะ จ้าจ้าเลย นะครับโดราเอมอนเลยฮะ มึงยังจะเอาอีกเหรอเนี่ยผมพอจะรู้แล้วรอบนี้เป็นรอบสุดท้ายนะถ้าไม่ได้กูไม่เล่นอะไรสัตว์ <laughs> อยากจะย้อนเวลา มาดิ หรือไม่ใช่ย้อนเวลาเสร็จเอ้ยหยุดเวลาเสร็จแม่งไอ้นี่นะโอ้โห ไม่ใช่แบบว่าหยุดเวลาเสร็จแล้วไง เสร็จโดนหนามทิ่มนะฮะตรงนี้ไม่มีอะไรนะฮะหนึ่งอีกแยะ แสดให้เยอะๆหน่อยก็ไม่ได้อันนี้มีอะไรอ่ะมันต้องมี เฮ้ยเอาใหม่นะฮะ <laughs> สงสารเว้ย ครับ ผมรู้ว่าท่านผู้ชมบางคนอาจจะเคยเล่นผ่านมาแล้ว ก็เป็นได้นะฮะ แต่แดดแต่แดดแต่แนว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 แต่วแต่ว เอ้ยเฉียวหัวอีกแล้วนะ ไม่นะ เอ้ย โนบิตะนายก็บ้านะฮะ นายพาฉันมาทำอะไรที่นี่ฮะ โห มีดาวไอ้นี่ด้วยดาวโนบิตะด้วยแม่งเท่นะฮะเท่นะ อ้าว